สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ อาพี่หนานปามา เดินออกกำลังเนาะที่แก่งโต้งครับ เขาฮ้องว่า ตังเพกะ ฮ้องตรงอย่างก็กลางบอกไฟเนาะครับ ชมบรรยากาศครับรอบๆตัวครับโอ้บ้านนอกเนาะ นี่ครับ เขียวขจีครับ นะอันนี้ปฏิตะวันแกนสองนะ <laughs> นะครับนี่เฮาปลามาเดินพอครับเฮามาขอความเจริญของบ้านเฮาครับ ที่ประเทศอื่นเขาบ่มี <laughs> นะความเจริญความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาครับนี่ครับ มันเป็น อย่างที่ว่าเฮาภาคภูมิใจเนาะ ที่ว่าเฮามีในข้าวเหมือนในนามีข้าวมี ในนามีป่าในนามีข้าวครับ เขียวตุ้มครับ ชื่นชมหมดนะครับผมบรรยากาศดีเนาะ ครับผมโอ้น้ำตกน้ำตกนะ <laughs> น้ำไหลบ่มๆครับน้ำตาห่าเหวดี อยู่ไหนก็บ่ทักว่าอดกันอดอยากเนาะครับเนาะนี่ครับชื่นชมบรรยากาศครับผม เมืองแปรครับ เมืองโกไสพระนครใจแปรปืนเนาะ พอบรรยากาศโดโอ้กระบี่บินเต็มไปห้องฟ้าแจ่มใส เป็นเมืองแห่ง หุ่นเขาล้อมรอบครับ นี่ครับ นี่เฮาปลามาเดินแอวนะผมให้อย่าเดินบ่ไหวเอ้ยวิ่งบ่ไหว นะครับ วิ่งบ่ไหวก็เดินเอานะครับถ้าจะเดินข่อยก็ประมาณสัก8 กิโล9 กิโลกว่านี่นะ นี่ ได้ยินเสียงนั่นก็เป็นเสียงคนเปิด สะปะ เขาบ้านตาธรรมดาบ้านนอกของนาเนาะซึ่งบรรยากาศก็ดีครับ นี่บรรยากาศ สุดยอดครับ พอดู โอ้ครับผม ขนาดนักนะนี่ หาไหนบ่จะมีนะสุกได้ไหนเต่าอยู่บ้านเฮาครับผมเอาละวันนี้ต่ออีก่อนเนาะปาชมบรรยากาศอีกนะครับผมปากันไหมครับสวัสดีครับ